สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องของโฟร์ทบีมนะครับ
มา
ห้องเลย
เย้
เชิญครับเชิญ
อ๋อ แล้วก็มีใครอะนอน นอนตายหนึ่งศพ
อันนี้ ปั่นงานอยู่นะครับ หมอบีมทักทายกล้องหน่อยครับ สวัสดีครับ ปั่นงานอยู่นะครับ มาสำรวจห้อง
สำรวจห้องกัน
นี่ดูวิวมาดูวิวนี่โอ้โห วิวสวยมาก
เฮ้ยวิวดีมาก
แอดมินมาดูเร็ว แอดมิน นี่
ไหนโอ้โหเห็นต้นไม้หมดเลย
นี่มีมีทะเลอยู่
<laughs> อ๋อมีทะเลด้วยอ่า
นี่
สวยมาก
ไป
แล้วก็มีชิงช้าด้วย เออ มามีอะไรจะแนะนำบ้าง
เข้ามา นี่ข้างในครับ
เห็นบอกว่าห้องน้ำ
ฮะ ห้องน้ำชิวห้องน้ำชิวอยู่
<laughs> ไหนดูห้องน้ำหน่อยพาไปดูห้องน้ำหน่อยไหนห้อง
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำนี่นี่มีนี่ ชิงช้านะครับ
เออ ดี
ได้มุมสบายแล้วครับวันนี้ไม่ถ่ายแล้วอยู่นี่ดีกว่า
อืมวันนี้เข้ากี่ซีน
วันนี้เข้าซีนเดียว
น่าสงสารแต่ก็มาเที่ยวไงมาเที่ยวมาเที่ยว
ใช่มาเที่ยวเลย
มาสำรวจห้องดีกว่าอันนี้เราให้เวลาเผา
วิวดีครับ ไป
เวลาเอาคืน
เอาแล้วครับ
เพราะว่า ติทำงานอยู่ มา เอาเลย
เผาแล้วครับนี่ของคู่จะมีของคู่กายนะครับ อันนี้ของคู่กายของของตีนะ
อื
ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องเอาเข้าไปฟังด้วย
ม
นะเห็นบอกว่ากันน้ำเดี๋ยวลองเอาไปจุ่มดู
อืม
ใช่ไหม
กันนิดเดียว
อ๋อแค่นิดเดียวแค่นิดเดียว
ไม่กันนิดเดียว
นี่ไปไหนต้องพกตลอดนะครับเป็นคน ที่ติดพกของอะไรพวกนี้นะ อันนี้กำลัง mix เพลงอยู่
อืม
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะปล่อยเขานะนี่อันนี้ของเต้นะครับของคู่กาย
ไหนอ๋อกีตาร์
ของคู่กายครับ
โอ้ยหมอบีมเป็นบ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ไม่หมดไม่หมดไหนพาดูไปดูห้องน้ำสิ
อ่าห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำนี่นะครับ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยดูสิ
ไม่มีอะไร
โหแบบใสแบบใส
ใสๆ
ใสๆแล้วก็ มีอ่างน้ำ